สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านเป็นประจำทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เวลา ทุ่มครึ่งถึง สองทุ่ม ทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการนะคะวันนี้อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมวิทยากรของเราจะพาเราขึ้นเรื่องใหม่เป็นวรรณคดีชั้นเลิศพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยซึ่งทุกท่านรู้จักคุ้นเคย และไม่มีใครไม่เคยดูนาฏการด้านใดด้านหนึ่งของบทพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ใบ้แค่นี้พอแล้วค่ะเดี๋ยวฟังคำเฉลยจากอาจารย์ใจเด็ดนะคะว่าท่านอัญเชิญเรื่องใดมาให้เราได้เรียนรู้กันในวันนี้สวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
อาจารย์ใจเด็ดคะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเดินไปเจอแฟนรายการที่โรงพยาบาลราชวิถีโดยบังเอิญค่ะ
ครับ
ก็ทักทายกันนะคะแล้วก็เป็นผู้ปกครองที่มาจากโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ที่อาจารย์เคยสอนแล้วก่อนจะลาจากกันท่านก็บอกว่ายังฟังรายการของอาจารย์ใจเด็ดและดิฉันอยู่ค่ะ
ก็ขอบพระคุณมากครับ
คุณถนอมศรีและครอบครัวนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ครับผม ที่อาจารย์พนอกุณาเกริ่นไว้สักครู่นี้แสดงว่าต้องเป็นเรื่องค่อนข้างสูงนิดนึงแล้วเราก็ถือว่าเป็นนาฏกรรมชั้นสูงเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนคงรู้จักโขน
หนังใหญ่ก็ได้
ได้ครับแต่ว่าหนังใหญ่นี่คือถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปวัดขนอนที่ราชบุรีก็ดีหรือว่าเราไม่ได้เห็นเนี่ยเราก็จะนึกไม่ออกแล้วก็พอพูดถึงหนังใหญ่เด็กก็จะไปนึกถึงหนังตะลุงซึ่งไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ หนังใหญ่นี่คือใหญ่จริงๆอ่ะใช้หนังวัวทั้งตัว
วัวทั้งตัว
ครับแล้วหนักมากอ่ะเก่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
ผมมีโอกาสได้ไปดูที่วัดขนอนแล้วก็ไปดูว่าคือคนโบราณเนี่ยมีวิธีการอาจารย์พนอครับย้อมสีหนังให้เป็นสีของ
ส่วนมากก็จะแดงเขียว
สีต่างๆนะครับเก่งอ่ะนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะตอกเป็นรูทำด้วยความรวดเร็วว่องไวแต่ผมไม่ได้เห็นของดั้งเดิมคือเห็นของดั้งเดิมแต่ทำรุ่นใหม่เนี่ยก็คือเป็นของใหม่
ค่ะ
หนังใหญ่นี่หลายคนเด็กๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยหนูก็ดูในซีรีส์ของอินเดียก็ได้ขนาดนี้มีมาแสดงเยอะแยะเลยที่เราดูกันก็จะมีหนึ่งหนุมาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพระศิวะอะไรอย่างเงี้ยคือพระอิศวร
พระพิฆเนศมาเป็นตอน
พระพิฆเนศ มาเป็นตอนๆซึ่งถ้าเราดูจริงๆแล้วในหลายๆเรื่องเนี่ยชื่อตัวละครซ้ำกับของเราที่เราเรียน
ค่ะ
มีทศกัณฐ์มีอินทรชิตเหมือนเราเลยนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราจะว่าต่อไปนี้ก็คือเรื่องราวของรามเกียรติ์แต่ว่ารามเกียรติ์นั้นมีรายละเอียดมากมายซึ่งเดี๋ยวผมจะได้นำเสนอต่อไปแต่ตอนนี้เรามาเริ่มต้นกันว่าในเนื้อหาบทเรียนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ซึ่งเป็นวรรณคดีวรรณกรรมเรื่องสุดท้ายในบทเรียนนะครับก็คือบทพากย์เอราวัณ
ค่ะ บทพากย์หมายความว่าที่ใช้ในการพากย์โขนนะคะ
ใช่ครับผู้ทรงพระราชนิพนธ์ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็คือรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง
ค่ะ
นะครับที่มาของเรื่องก็คือได้เค้าโครงเรื่องมาจากรามายณะของอินเดียในสมัยอยุธยานะครับนำเนื้อเรื่องรามเกียรติ์บางตอนมาแต่งสำหรับการแสดงหนังใหญ่และโขนบทประพันธ์นั้นเรียกว่าบทพากย์หรือคำพากย์ รูปแบบคำประพันธ์มักจะเป็นกาพย์ยานี11เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรามเกียรติ์ฉบับเต็มหรือฉบับใหญ่ซึ่งไม่ใช่บทพากย์เนี่ยจะต้องแต่งด้วยอะไรครับอาจารย์พนอ
เป็นกลอนบทละคร
ใช่ครับเป็นกลอนบทละครเราสังเกตด้วยอะไรนะครับรายการคราวที่แล้วเราก็เคยพูดไปแล้ว
ถ้าเป็นตัวละครเอกตัวละครสำคัญก็จะขึ้นด้วยเมื่อนั้น
ครับ
แล้วก็จะมีบัดนั้นมาจะกล่าวบทไป แล้วก็จำนวนคำในแต่ละวรรคไม่เท่ากัน เพราะจะเน้นเนื้อหาเป็นหลัก
ครับอันนั้นคือรามเกียรติ์ส่วนใหญ่ก็ใช้แสดงโขนหรือหนังใหญ่แล้วก็แต่ไม่ได้เล่นทั้งเรื่องนะครับเพราะเล่นทั้งเรื่องคงไม่ไหว
<laughs>
นะครับก็จับมาเป็นตอนๆแต่ว่าเรื่องที่เราจะเรียนต่อไปนี้เป็นบทพากย์ก็คือเอาแต่ละบทมาจะมีบทพากย์อยู่ไม่กี่บทเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้ทรงพระราชนิพนธ์บทพากย์บางตอนขึ้นเพื่อใช้สำหรับการแสดงโขนคือหมายความว่าไม่ได้เอารามเกียรติ์ทั้งเรื่องมาแต่จับไปเป็นตอนๆและก็เป็นบทพากย์ที่เรารู้จักกันดีที่รู้จักเพราะอะไรครับเพราะว่าทางกรมศิลปากรก็แสดงบ่อยๆก็คือ1บทพากย์นางลอย
ค่ะ นางลอยก็คือตอนที่นางเบญกายปลอมตัวเป็นนางสีดาลอยน้ำมา
ครับ นั่นแหละเพื่อหลอกให้รู้ว่านางสีดาตายแล้วพระราม
ตายแล้วพระรามจะได้ยกทัพกลับ
นะครับ
แต่ศพอะไรจะลอยทวนน้ำ
<laughs> นะครับบทพากย์ที่2ก็คือบทพากย์พรหมมาสก็คือชื่อสอนบทพากย์นาคบาทและสุดท้ายคือบทพากย์เอราวัณซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับคราวนี้ในบทพากย์เอราวัณซึ่งเป็นเนื้อหาที่เป็นบทเรียนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เนี่ยเนื้อเรื่องก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นการพรรณนาถึงความยิ่งใหญ่ความงดงามของกระบวนทัพของอินทรชิตอ้าวทำไมอินทรชิตล่ะครับอาจารย์พนอ
ค่ะ ก็อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนหนึ่งองค์อมรินทร์ทรงคชเอราวัณ
ครับเด็กแปลว่าบิดเบือนแปลว่าบิดขี้เกียจอาจารย์ผมบอกว่าบิดเบือนเนี่ยตามศัพท์แปลว่าแปลงกายแต่ว่า
ค่ะ
<laughs> เด็กบอกบิดขี้เกียจผมบอกเอานั่นเธอไม่ใช่อินทรชิตนะครับคือก็น่าจะเป็นกลยุทธ์หรือเป็นกลศึกของอินทรชิตในการที่จะรบเพื่อเอาชนะฝ่ายของพระรามถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ต้องแปลงเดี๋ยวรายละเอียดจะมีหมดทุกคนจะได้เข้าใจเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะต้องได้เรียนรู้เรื่องของความยิ่งใหญ่ความงดงามของการจัดกระบวนทัพซึ่งในเรื่องเนี่ยอินทรชิตของเราซึ่งเป็นยักษ์นะครับซึ่งเป็นยักษ์นะเป็น
ของเรานะ อาจารย์เป็นพวกยักษ์แล้วเหรอ <chuckles> แซวแซวแซว
<laughs> นะครับ อินทรชิตของเราเนี่ยก็จะเป็นศัตรูกับพระราม จริงๆโดยเนื้อแท้เนี่ยก็คงไม่ใช่ศัตรูโดยตรงหรอกเพราะศัตรูโดยตรงก็คือ
แต่ว่าอยู่ข้างทศกัณฐ์
แล้วทศกัณฐ์เป็นอะไรกับอินทรชิตทราบไหมพ่อลูก
เป็นลูกอ๋อ เป็นพ่อ เป็นลูก
คือพ่อสั่งลูกก็ต้องทำนะเอาละแล้วอินทรชิตเนี่ยก็มาลบทัพจับศึกกับพระรามของเราคราวนี้ทำยังไงถึงจะใช้เล่ห์กลอะไรดีถึงจะเอาชนะได้ก็เลยแปลงตัวเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณแล้วก็แปลงบรรดาเหล่าเทวดาทั้งหลายด้วยเลยนะครับหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นกระบวนทัพคนเห็นผ่านๆดูคร่าวๆไม่ได้สังเกตสังกาจะคิดว่าโอ้โหนี่พระอินทร์เสด็จมานะเนี่ย
โอ้แล้วพระอินทร์องค์จริงไม่กริ้วหรือ
เพราะ ไม่ทราบมั้ง
เนาะ
อาจจะไม่ทราบก็ได้นะฮะ
ยังไม่ร้อนอาจตอนนั้น
ยัง เอาละเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้จักก่อนเอาอย่างนี้นะครับอาจารย์พนอมมันอาจจะละเอียดไปนิดนึงแต่ว่าเวลาผมค้นหาเนี่ยผมจะเกาะตามแบบเรียนเพราะฉะนั้นคิดว่าเนื้อหาเหล่านี้ไม่ได้หลุดจากหัวข้อเหล่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าจะเติมบางส่วนแล้วก็ตรงไหนที่ไม่ต้องจำก็จะเรียนให้ทราบแล้วว่าไม่ต้องจำเอาแค่ฟังเฉยๆช้างเอราวัณในภาษาสันสกฤตจะเรียกว่าไอราวาต
ค่ะ ไม้มาลัยออ่าง รอเรือสระอาวอแหวนสระอาตอเต่า
วาตะแปลว่าอะไรเอ่ยวาตะ
ว่าตะก็
แปลว่าลม
ลม
หรือว่าจะมีชื่อหนึ่งก็คือไอราวนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือไอราวัณนั่นแหละครับแต่ว่าผมอ่านไอราวนเพราะว่าวนะแต่เขาไม่อ่านเรียงพยางค์
อ๋อ อ๋อ ไม้มลายออ่างรอเรือสระอาวอแหวนนอเนนจึงอ่านว่าไอราวน
นอนเนน นะครับหรือไอราวันนั่นแหละก็แล้วแต่เพราะว่าเวลาที่เราเอามาอ่านในภาษาไทยเนี่ยมันต้องอ่านว่าวะนะคราวนี้วะตัวนั้นน่ะแล้วก็ตัวนอเป็นตัวสะกดเสียงอะเป็นเสียงกาลันเพราะนั้นก็เป็นวออะนอก็เป็นวันหนึ่งครับก็เลยอ่านว่าไอราวัน
ค่ะ ออกเสียงง่ายกว่าเนาะ
นะครับ ง่ายกว่าครับ
ค่ะ
ส่วนในภาษาไทยก็จะเรียกว่าไอราพตหรือไอราวัตหรือไอราวันและเอราวันไม่ว่าจะเป็นไอหรือเออะไรก็ตามแต่นะครับชื่อต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีความหมายถึงน้ำเมฆฝนและรุ้งเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวาตะเมื่อกี้ที่เราอ่านชื่อแรกเลยอะว่าไอราวาตเนี่ยก็คือเกี่ยวกับลมฝนนะฮะ
ลมฝน
แปลรวมว่ากลุ่มก้อนเมฆที่มีฟ้าแลบและทำให้เกิดฝนโดยมีความสอดคล้องที่ว่าพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณท่องเที่ยวไปบนสวรรค์ แล้วทรงโปรยฝนให้ตกลงมายังโลก
โอ้โฮ
อ๋อเพราะฉะนั้นน้ำฝน
ชุ่มฉ่ำเลย
ใช่ครับเพราะฉะนั้นน้ำฝนตกมาก็จะเป็นพระอินทร์ไงใช่ไหมครับนะครับแต่ว่าในบางตำนานก็กล่าวว่าพระอิศวรรู้จักพระอิศวรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เทพผู้ใหญ่ที่สุดใน
สามโลกในเทวดา
นะครับในจักรวาลเลยก็ว่าได้เนี่ยนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าพระศิวะได้ประทานช้างเอราวัณให้เป็นช้างทรงของพระอินทร์ซึ่งช้างเอราวัณนั้นเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อพระอินทร์จะเสด็จไปที่ใดเทพบุตรเอราวัณก็จะแปลงกายเป็นช้างเผือกสีขาวชื่อว่าเอราวัณอ๋อ
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้เป็นช้างจริงๆ
ใช่ครับ
ก็เป็นเทพบุตรแปลงอีก
ใช่เพราะนั้นอาจารย์ตอบคำถามได้แล้วว่าทำไมต้องชื่อเอราวัณล่ะ
ก็เพราะว่าเป็นชื่อของเทพบุตรเอราวัณ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทพบุตรใจเด็ดช้างแปลงแล้วก็ต้องเป็นช้างชื่อใจเด็ดแน่นอนเลยนะครับ
<laughs> แม่
คนโบราณเขาไม่
อย่าเพิ่งไปเลยอยู่ด้วยกันก่อนเถอะ <chuckles>
<laughs> คนโบราณเขาไม่ทำให้พวกเราปวดหัวมากเอาเป็นว่าเทพบุตรเอราวัณนี่แหละเมื่อพระอินทร์จะเสด็จไปไหนก็จะแปลงกายเป็นช้างให้เรียกว่าช้างเอราวัณคราวนี้ถ้าเป็นช้างธรรมดาธรรมดาผมว่าก็ไม่น่าตื่นเต้นนะฮะในวรรณคดีวรรณกรรมก็พยายามจะทำอะไรให้ยิ่งใหญ่ให้ระดูอลังการหน่อยเพื่อให้เห็นว่าแตกต่าง
ศรัทธายิ่งใหญ่และเหนือฟ้าเหนือแผ่นดิน
ครับ ใช่ครับจะได้เป็นที่เคารพนับถือ
ค่ะ
ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเทคนิคการปกครองเพราะว่าถ้าอาจารย์จะใช้หลักกฎหมายเนี่ยบางทีคนก็ดิ้นนึกออกไหมครับบังคับอย่างนี้ก็ไม่อยากทำอย่างนั้นนะให้ข้ามทางม้าลายก็ไม่อยากข้ามอะไรเงี้ยซึ่งเราเห็นอยู่ในปัจจุบันให้ใส่หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ให้คาด
<chuckles>
safety belt ก็ไม่คาดทั้งที่ทุกอย่างที่เขาสั่งเนี่ยความปลอดภัยของคุณทั้งนั้นเลยนะแต่ก็ไม่ใส่กันเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันเวลาที่เราใช้กฎหมายบ้านเมืองแก้ไขปัญหาไม่ได้บางทีก็จำเป็นต้องใช้วรรณคดีวรรณกรรมเป็นเครื่องมือในการปกครอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช้างเอราวัณเนี่ยเป็นช้างทรงของพระอินทร์เนื่องจากพระอินทร์เป็นเทพชั้นสูง ช้างก็ต้องทำไมครับต้องวิลิสมาลาต้องแบบอลังการตามไปด้วย
ผิดจากของเทพทั่วไป
ใช่ครับแล้วก็ผิดจากช้างธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
เอราวัณเป็นช้างที่มีรูปร่างสูงใหญ่เหมือนภูเขาผิวกายเผือกผ่องเมื่อเทียบกับภูเขาไกรลาสซึ่งเป็นภูเขาสีเงินภูเขานั้นก็จะมีสีหมองคล้ำลงไปเลย
โอ้โฮ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามช้างเอราวัณปรากฏเนี่ยนะครับเขาไกรลาสหมองลงไปเลย
โอ้โฮ
โอ้เป็นไงครับอลังมากไหมอลังการเลยเนาะ
ที่สุด ที่สุดในสามโลก
เอราวัณเป็นช้างที่มีพลังมากเป็นเจ้าแห่งช้างทั้งหลายในคัมภีร์มหาภารตะกล่าวว่าช้างไอยราวตะมีงาสี่งามีสามงวงรูปร่างใหญ่มหึมาและเป็นช้างเผือกคือคัมภีร์มหาภารตะนี่คนละคัมภีร์กับของเราแต่ยังไงก็ตามแต่ก็ยังมีกล่าวถึงช้างเอราวัณแสดงว่าความเชื่อของคนอันนี้คือเรื่องอินเดียถูกไหมครับ
ค่ะ
ความเชื่อของคนอินเดียเนี่ยจริงๆมาจากแหล่งเดียวกันเพียงแต่ว่าใครเห็นภาพยังไงเหมือนอาจารย์เราเคยดูดาวไหมงั้นดูดาวอะ
ค่ะเคย
นะครับคนไทยจะดูดาวเป็นรูปหนึ่งแต่คนต่างชาตินักดาราศาสตร์เขาก็จะดูดาวเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ เราดูเป็นรูปเต่า แต่ต่างชาติก็ดูเป็นนายพราน
ใช่ครับ
เราดูคันไถเขาบอกเป็นดาบของนายพราน
นั่นน่ะ
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างอย่างนี้เพราะฉะนั้นจากเรื่องเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ละกลุ่มมีความเชื่อที่แตกต่างกันคุณก็สร้างของคุณขึ้นมาให้แลดูหรูหราอลังการ
มโนขึ้นมา
นะครับจริงๆแต่มันเป็นการมโนเพื่อผลประโยชน์หนึ่งก็คือได้ความรู้เพราะว่าไม่ใช่นึกจะมโนแบบไร้เหตุผลนะ
ก็ไม่ได้ต้องสร้างศรัทธาไปด้วย
ครับในหนังสือไตรภูมิพระร่วงรู้จักใช่ไหมครับ
เตภูมิกถา
นั่นแหละครับเราเคยคุยไปแล้วนะได้พรรณนาถึงความใหญ่โตโอฬารของช้างเอราวัณไว้อย่างละเอียดดังนี้คืออันนี้ไม่ต้องจำนะลูกไม่จำแต่ว่า
แต่ว่าถ้าอยากจะมโนตามไปเนี่ยดีนะคะ
ครับ
จะได้นึกภาพด้วยเพราะว่าถึงใครจะสร้างหนังออกมายังไงก็ไม่เหมือนหรอกค่ะ
คิดตามไป ครับสร้างไม่ได้มั้งครับนอกจากวาดการ์ตูน
<chuckles>
นะครับ ข้อความปรากฏอย่างนี้ครับในเครื่องหมายคำพูดนะแสดงว่าผมก็ลอกมาจากตรงนี้แหละ
ค่ะ
บอกว่าแลว่ายังมีเทพยดาองค์หนึ่งชื่อว่าไอลาพันเทวบุตรเราจะเห็นได้ว่าเอกับไอเนี่ยเสียงเนื่องกันไปไล่กันมาไหลกันไปไหลกันมาได้
วอแหวนกับพอพานก็แปลงกันไปแปลงกันมาได้
จะเป็นวันหรือเป็นพันก็ได้นะครับเอาละพิแลเมื่อพระอินทร์เจ้าแลมีที่จะเสด็จไปเล่นแห่งใดๆคำว่าเล่นเนี่ยเป็นโทษอาจารย์พนอครับจริงๆแล้วก็คือ
อ๋อตรงนี้เป็นร่ายใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หรอกครับเป็นธรรมดานี่แหละแต่เป็นคำโบราณ
อ๋อพออาจารย์พูดถึงโทโทษดิฉันก็ไปนึกถึงโคลงแต่เอ๊ะตรงนี้ไม่ใช่โคลง
คราวนี้เราสอนไปแล้วไงฮะเราก็ต้องบอกเด็ก
ดิฉันก็เลยนึกถึงร่าย
อ๋อ
เป็นโทษโทโทษก็แปลว่าจริงๆอ่ะมันจะต้องไม้เอก
ไม่เอก
แต่ด้วยคำมันบังคับเป็นไม้โท
ใช่ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนไม้เอกเป็นไม้โทเพราะฉะนั้นจากลอเอนอเลนไม้เอกเล่นก็ต้องเป็นหอลอเอนอเหลนไม้โทเล่น
ใช่ครับ ไม่โท ครับคราวนี้ที่ต้องทำอย่างนี้เพราะอะไรไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปอ่านพอเห็นสระเอลอลิงไม่เอกนอนหนูคือลอเอนอเลนไม่เอกเล่นเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนไม่จริงจังอะไปเล่นๆน่ะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในหนังสือไตรภูมิพระร่วงจึงใช้คำว่าเล่นคำว่าเสด็จไปเล่นก็คือไปทั่วไปอ่ะไปแบบไม่มีจดหมายอ่ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะสัญจรสัญจร
ก็ สัญจรนั่นแหละเดินทางนะครับก็ดีแลถ้าจะใคร่ขี่ช้างไปเล่นคือจะไปธุระไปทำอะไรก็ตามแต่จริงไอราวัณเทพบุตรก็นิรมิตตัวเป็นช้างเผือกตัวหนึ่งใหญ่นักโดยสูงได้1,200,000 วาจะพนอครับ
อู้ห
อาจารย์เราสองคูณเข้าไปเนี่ยเป็นเมตรแล้วจริงไอราวัณเทพบุตรก็นิรมิตตัวเป็นช้างเผือกตัวหนึ่งใหญ่นักโดยสูงได้1,200,000
ู
วาแลมีหัวได้33หัว หัวน้อยๆอยู่สองหัวอยู่สองข้าง นอกหัวทั้งหลายนั้นแล้วแลว่าหัวใหญ่ได้ 2,000 วาแลหัวถัดนั้นเข้าไปทั้งสองข้างแลหัวแล 3,000 วาถัดเข้าไปแลหัวแล 4,000 วาถัดเข้าไปแลหัวแล 5,000 วาถัดนั้นเข้าไปแลหัวแล 6,000 วารวมแล้วเนี่ยนะครับก็คูณเข้าไปเป็น 1,200,000 วาแหละคือเราไม่ต้องไปรู้หรอกว่าจะขนาดไหนไม่ต้องจำตัวเลขด้วยซ้ำไปนะครับเพียงแต่ว่านี่คือความยิ่งใหญ่นี่คือความยิ่งใหญ่ ในเรื่องรามเกียรติ์ช้างเอราวัณหรือช้างไอราพตปรากฏในตอนศึกอินทรชิตบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นตอนที่อินทรชิตแปลงร่างเป็นพระอินทร์ให้การุณราชเนรมิตตนเป็นช้างเอราวัณ เหล่าพวกยักษ์พวกหนึ่งแปลงเป็นเทวดาคนธรรพ์อีกกลุ่มหนึ่งแปลงเป็นนางอัปสรฟ้อนรำเล่นดนตรีไปในขบวนเพื่อลวงพระลักษณ์ให้เข้าใจผิดอินทรชิตแผลงศรพรหมาสตร์มาต้องพระลักษณ์และไพร่พลสลบหมดหนุมานเหาะขึ้นไปประชิดตัวพระอินทร์แปลงมือซ้ายหักคอช้างเอราวัณมือขวาคว้ากระชากคันธนูพระอินทร์กระชากเศียรช้างเอราวัณอย่างเต็มแรงทำให้คอช้างขาดทันทีอินทรชิตฟาดร่างหนุมานด้วยด้ามศรหนุมานไม่อาจต้านทานแรงฟาดได้ล่วงตกลงพื้นหมดสตินิ่งไปแต่ก็มีคอของช้างเอราวัณติดมือมาด้วยเป็นตอนหักคอช้างเอราวัณอาจารย์นึกออกไหมครับที่ผมพูดเนี่ย
ค่ะ
คือในบทพระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยมีอยู่แล้วฉบับนี้คือฉบับรามเกียรติ์รัชกาลที่1ที่เราพูดกันสั้นๆแล้วก็มีตอนหักคอช้างเอราวัณแต่ว่าถ้าเราดูจากในเนื้อหาเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะอ๋อเลยว่าอ๋อมิน่าละพระองค์จึงต้องทรงพระราชนิพนธ์บทพากย์เอราวัณขึ้นเดี๋ยวจะมีคำตอบรามเกียรติ์ตอนศึกอินทรชิตพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพรรณนาลักษณะช้างเอราวัณที่ยิ่งใหญ่งดงามและกระบวนทัพที่มาทำให้พระลักษณ์เข้าใจว่าพระอินทร์เสด็จมาจึงเกิดความเคลิบเคลิ้มมิได้ระวังพระองค์บทพรรณนาว่าไว้ดังนี้นะครับให้การุณราชกุมพันธ์เป็นเอราวัณตัวกล้า33เศียรอลงกาเศียรหนึ่งเจ็ดงางามงอน
ค่ะ
งาหนึ่งเจ็ดสะโกสุมสะหนึ่งมีปทุมเกสรเจ็ดกอชูก้านอรชรกอหนึ่งบานสลอนเจ็ดพกาดอกหนึ่งเจ็ดกลีบสุบงกฎกลิ่นรสซาบซ่านนาสากลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดนางกัลยายุพาพาน แต่ละองค์ทรงโฉมอรชรรำฟ้อนจำเรียงเสียงหวานนางหนึ่งล้วนมีบริวารเจ็ดองค์เยาวมานวิไลวันเพือกพองพึงพิษอำไพเหมือนช้างเจ้าไตรตรึงสวรรค์มีวิมานทุกเสียนคชกันพลายพันล้วนแก้วมณี
จำได้ว่า สมัยเรียนเนี่ยต้องท่องตรงเนี้ย
บทนี้แหละครับ
ค่ะต้องท่องให้รู้ว่ามีอะไรเท่าไหร่ยังไงนั่นแหละค่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นในบทพากย์
อ๋อ
อันนี้คือหมายความว่าอย่างนี้ครับอาจารย์พนอจริงๆแล้วเนี่ยรามเกียรติ์ที่มาเป็นเราทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าบทพากย์เนี่ยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น
ค่ะ
เหมือนกับจะเอามาขยายความจากแต่ละตอนเพราะว่ารามเกียรติ์ของพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ดีรามเกียรติ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็ดีเป็นรามเกียรติ์ฉบับเป็นบทละครพระองค์ก็เห็นว่าบทนี้สวยและบทนี้อลังการมากเลยจึงมาทำเป็นบทพากย์เพราะฉะนั้นบทพากย์ก็คือเหมือนเอารามเกียรติ์ในแต่ละตอนที่คิดว่าสวยงามและดีแล้วเนี่ยเอามาขยายความให้งามขึ้น
ค่ะ
ส่วนในบทพากย์เอราวัณพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนี้บรรยายลักษณะของช้างเอราวัณไว้อย่างพิสดารช้างนี้เป็นช้างทรงของพระอินทร์ช้างเอราวัณในตอนนี้เป็นช้างเอราวัณที่พวกฝ่ายอินทรชิตคือการุณราชแปลงมาเป็นช้างเอราวัณลอยมาบนท้องฟ้าและเหล่ายักษ์แปลงตัวเป็นเทวดาทำให้ฝ่ายทัพพระรามยกเว้นหนุมานเผลอตัวชมความงามด้วยเข้าใจว่าเป็นเหล่าเทวดาจริงๆอินทรชิตแปลงองค์เหมือนพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณช้างแปลงนี้ดูแข็งแรงมีฤทธิ์ยิ่งผิวของช้างเอราวัณเป็นสีขาวเผือกผ่องสะอาดราวสีของสังและตัวใหญ่โตมี33เศียรแต่ละเศียรมี7งาเอาละครับเริ่มที่อาจารย์เคยท่องจำได้ไหมฮะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ลืมรบกวนอาจารย์อ่านแล้วกันครับจะได้นึกได้ว่าสมัยเรียนจำได้ไหมเอ่ย
ตอนนี้ลืมไปแล้ว
แล้วครับเอาเป็นว่าช้างเนี่ยมี33เศียร
ช้างมี33เศียร แต่ละเศียรมี7งา
โอเค
ดุจเพชรสวยงามมาก
ครับ
ในแต่ละงามีสระบัว7สระ แต่ละสระมีกอบัว7กอ กอบัวแต่ละกอมีดอกบัว7ดอก
ครับ
ในแต่ละดอกที่เบ่งบานนี้มีกลีบ7กลีบ กลีบแต่ละกลีบจะมีเทพธิดา7องค์แต่ละองค์ล้วนรูปโฉมงดงามมาก เทพธิดาแต่ละองค์จะมีบริวารองค์ละ7คน ทั้งหมดนี้ล้วนนิมิตทั้งสิ้น นางเหล่านี้ฟ้อนระบำร่ายรำชะม้อยชะไม้ตา ดังนางฟ้านางสวรรค์เศียรช้างแต่ละเศียรจะมีวิมานอยู่ วิมานนี้งดงามดุจปราสาทเวชยันต์ของพระอินทร์ เครื่องประดับซองหางล้วนเป็นแก้วนพรัตน์พลอยสีแดงเข้มกระวินคือห่วงที่เกี่ยวสำหรับโยงสัปคับช้างเป็นชนักสร้อยถักด้วยทอง เครื่องแต่งหัวช้างเป็นตาข่ายเพชรรัตน์ส่วนที่เป็นตระพองคลุมด้วยผ้าทิพย์ มีหูช้างห้อยผู้ทุกหู ให้โลทันเทพบุตรสารถี แปลงเป็นควานช้างขับท้ายช้างทรง บรรดาจตุรงคเสนา ล้วนแปลงกายเป็นเทวดา ทับหน้าเป็นอารักษ์เทวาผู้รักษาป่า ทับหลังครุฑกินนอน นาค ปีกซ้ายเป็นฤาษี วิทยาธร ปีกขวาคนทัน จัดทัพตามตำราพิชัยสงคราม แต่ละผู้ล้วนถืออาวุธ ทั้งหอก ศร พระขรรค์ คทากันล้วนทั่ว ยิ่งใหญ่มาก
ขอบพระคุณมากครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมได้อ่านไปแล้วที่ขึ้นต้นว่าให้การุณราชกุมพันเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสั้นๆแล้วก็มีแค่นี้คือรายละเอียดมีน้อยมากแต่ว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงเห็นว่าถ้าทำให้อลังการงานสร้างขึ้นมาให้สวยงามเล่นโขนจะสวยมากจะดีมากถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเขียนมาเป็นบทพากย์เพราะฉะนั้นในบทพากย์ก็จะไม่เป็นกลอนและจะกลายมาเป็นกาพย์ยานีอีกแนวหนึ่งนะครับแล้วก็ที่อาจารย์พนอได้กรุณาอ่านให้ฟังตั้งแต่มี33เสียงไปจนจบเนี่ยอันนี้ก็คือรายละเอียดของช้างเอราวัณแปลงที่อยู่ในบทพากย์เอราวัณ
แต่ว่าถอดออกมาเป็นความเรียงธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับนี่ขนาดความเรียนธรรมดานี่ยังอ่านกันเหนื่อยเลย
มีส่งสัมผัส
<laughs> นิดหนึ่งนะครับเอาละกล่าวโดยสรุปช้างเอราวัณเป็นช้างที่มีขนาดใหญ่มากผิวกายสีขาวมีหัว33หัวแต่ละหัวมีงา7งาแต่ละอันยาว4ล้านวาแต่ละงามีสระโบกขรณี7สระแต่ละสระมีกอบัว7กอแต่ละกอมีดอกบัว7ดอกอันนี้ที่อาจารย์ได้อ่านและผมไม่อ่านซ้ำรวมได้ว่าช้างเอราวัณมี33เศียรเศียรทั้ง33ของช้างเอราวัณมีอุเปนทเทพยดาสถิตเศียรละ1องค์มีงา231งามีสระบัว 1,617 สระมีกอบัว 11,319 กอมีดอกบัว 79,233 ดอกมีกลีบบัว 554,631 กลีบ เทพธิดา 3,882,417 องค์และบริวารของเทพธิดาอีก 27,176,919 นางออกถ้าออกข้อสอบตายแน่นอน
โอ้ โอ้
ไม่ออกครับ
ไม่จำค่ะ <chuckles>
ไม่ต้องจำคืออ่านเนี่ยแสดงให้เห็นว่าทำไมครับ
พลัง
โอ้โห
ยิ่งใหญ่มาก
ใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำไมถึงต้องทำให้ช้างเอราวัณเนี่ยต้องยิ่งใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็แค่แปลงธรรมดาเหมือนกับในบทละครเรื่องรามเกียรติ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอมาทำเป็นบทพากย์เนี่ยมันก็จะเกิดความอลังการขึ้นมากมายแล้วก็ให้แลดูน่าเชื่อถืออย่างเนี้ยเคลิ้มสมมุติเราเป็นพระลักษณ์นะฮะแล้วเห็นมาขนาดนี้อาจารย์พนอว่าเราเคลิ้มไหมล่ะใช่ไหมฮะ
มืดฟ้ามัวดินมาหมดทั้ง 3โลกเลย
ใช่ แล้วทำไมต้องให้เคลิ้มเพราะว่าเป็นศัตรูไงฮะฝ่ายพระลักษณ์พระรามเป็นศัตรูใช่ไหมก็ต้องคอยระวังตัวเพราะฉะนั้นอินทรชิตก็พยายามจะต้องหาช่องว่างว่าเผลอตรงไหนหรืออะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นถ้าไม่แปลงให้เป็นอลังการขนาดนี้จะไม่เคลิ้ม และผลสุดท้ายได้ผลเห็นไหมครับพอเคลิ้มปุ๊บก็แผลงศรพรหมาสตร์โดนพระลักษณ์เอาละบทบาทและหน้าที่อันสำคัญของช้างเอราวัณก็คือเป็นพาหนะที่นำเสด็จพระอินทร์ไปยังสถานที่ต่างๆทั้งบนสวรรค์และมนุษย์โลกเพื่อดูแลทุกสุขของชาวโลกเป็นช้างศึกให้พระอินทร์ออกรบกับพวกอสูรทำหน้าที่ดูแลโลกทางด้านตะวันออกควบคู่กับพระอินทร์และเนื่องจากพระอินทร์ทรงเป็นหัวหน้าเทพที่กำกับดูแลดินฟ้าอากาศมีวัชระเป็นอาวุธวัชระคืออะไร
สายฟ้าเหรอคะ
ครับผมวัชระคือสายฟ้านะครับมีสายฟ้าเป็นอาวุธเป็นศัตรูกับความแห้งแล้งนำความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มฉ่ำสู่โลกมนุษย์ช้างเอราวัณจึงมีหน้าที่ดูดน้ำจากโลกขึ้นไปบนสวรรค์ให้พระอินทร์บันดาลให้เกิดน้ำจากฟ้าตกลงมาสู่โลกมนุษย์โดยเฉพาะประเทศทางเอเชียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงประทับใจและชื่นชมในตัวช้างเอราวัณที่ทำประโยชน์ให้แก่ชาวโลกจึงถือว่าช้างเอราวัณเป็นเจ้าแห่งช้างทั้งปวงในสากลจักรวาลเป็นพาหนะคู่พระทัยของพระอินทร์ด้วยเหตุนี้ช้างเอราวัณจึงเป็นสัญลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งของพระอินทร์สัญลักษณ์ของการกระทำดีและสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และเหตุที่ทำเป็นรูปช้างสามเศียรแทน33เศียรนั้นก็คงเป็นเพราะว่าเป็นรูปแบบทางศิลปะที่น่าจะงดงามและลงตัวมากอาจารย์ลองนึกว่าถ้ามี33นะโอ้โหจะลุงนางไปหมด
<chuckles> คือจะมายังไง จะไปยังไง
ใช่ไหมครับ
ค่ะเอาแค่เราเห็นรูปปั้นตรงสมุทรปราการน่ะ
แล้วไม่สวย ครับ
นั่นยังไม่ครบ33เศียรนะ แค่3เศียรน่ะ
ครับ ครับ
ยังยิ่งใหญ่ปานนั้น แล้วนี่มาทีหนึ่งมหึมาขนาดเนี้ย
อืม ใช่ครับ
โอ้โห ยาวเป็นล้านล้านวาเนี่ย จะไปไหนทีหนึ่ง ก้าวไปทีเกินครึ่งโลกแล้วมั้ง
<laughs>
ค่ะ
ครับ
นี่คือเบื้องต้นนำเรื่องบทพากย์เอราวัณ พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ฟังแล้วตื่นตาตื่นใจ ตื่นความรู้สึกไปหมดเลยนะคะว่าพระองค์ทรงพระปรีชาสามารถเป็นที่ยิ่ง จึงทำให้กลอนบทละครหรือบทพากย์เอราวัณและอื่นๆที่ทรงพระราชนิพนธ์นั้นประทับอยู่ในความรู้สึกของคนไทยตราบมาจนทุกวันนี้ ขอเชิญติดตามบทพากย์เอราวัณในรายการต่อไปนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอินขอลาไปก่อน พบกันใหม่รายการคราวหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ